ครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาโอ้ยสวรรค์พาเข้ามาปูได้ผลแตงโม อย่างสวยงามนะครับกับ FC เพิ่น ครับไอ้มาจุดธูปคารวะเพิ่นก็ได้มา มัดให้ปู่เพิ่นก็มีโชคมีหมานนะแตงโมหรือว่าเพิ่นมา ขอโชคขอหมานอันใดเพิ่นอาจสิสำเร็จแม่นบ่แตงโม
ค่ะ
ครับเพิ่นก็เอาผ้ามาถวายปู่
โอ้ได้ฮอดหมวกยิ้ม
มีฮอดหมวกบ่
ค่ะ
ปาดครับหมวกใบลั่น
ค่ะ
ครับหมวกใบลั่นเนาะครับเนาะครับผมเดี๋ยวแอดยิมไปจุดธูปก่อน ครับ โอ้ธูปนั้นปู่กับบ่ได้ที่แตงโม เราก็ว่ามันจุดไปย่างอยู่เทียน ธูปการยาวเบิด มันจุดหลาย
ก็ว่าอยู่หั่นว่าสิมาจุดธูป <laughs> ธูปอยู่ไสคือว่า
ฮะ โอ้เอา ธูปเสียงไห้ก็ได้แตงโม
ค่ะ
ธูปขอโชคประมาณอันนี้เยี่ยมจุดเทียนให้ปู่สิดอก ครับ มาถึงปู่แล้ว
โอ้ลมแรง ลมกำลังมา
ปู่ทักทายว่าโอ้ ยิ้มกับนางแตงโมมาแล้วซั่นว่า เพราะว่าสิกลับบ้านแล้วเด้แตงโมแม่นบ่
เริ่มได้ปูแล้วเนาะ
ครับสิอวยขึ้นบ้านแล้ว ครับ
ไปเทียบ
ฮะ
โอ้
โอ้ มันยังดอก ยามนั้นก็ดับลงจาก
ไปว่าลมมาแล้ว
ลมก็แห้งครับพี่น้องไอ้แตงโมแตงโมบ่ทานเนี่ย ถ่ายอยู่นี่ ครับสวัสดีทักทาย FC ครับที่เพิ่น
ค่ะเฮาก็ มารอลุ้นค่ะยิ้มกำลังจุดธูปเสี่ยงทายค่ะ ค่ะช่วงที่จุดนี่ก็ลมค่ะจักสิจุดได้บ่ได้เนาะค่ะ ลมมาแรงค่ะ
ครับสวัสดี FC สายบุญทุกท่านครับ ที่กดไลค์กดแชร์กันมา
ฝนกำลังตกพี่น้องพอกแลกพอกแลกอยู่
ผมมาแล้วบ่
ว่ามันเสียงฝนแล้วยิ้ม
ครับผม
ค่ะเป็น
เดี๋ยวปุ๊บ
บรรยากาศเนาะค่ะหลังหวยออกค่ะมื้อนี้ก็วันที่3แล้วค่ะ
ครับผม
เอากลับมา มื้อนี้เป็น ก็ รอแนวทางเนาะค่ะรอแนวทางจากยิ้มก่อนค่ะแล้วก็ชมบรรยากาศไปก่อนค่ะ
ครับกำลัง
สงสัยค่ะ สงสัยไอ้ปู่ลี่ทักทายยิ้มเนาะค่ะ เศร้าลมแล้วยิ้ม
ลมมาแห้งเลยบ่
มี บางกี้เนาะตอนที่ยิ้มจุด
ขอเด้ อขอบคุณเด้อ
เทียนเนาะค่ะลมบักแห้งค่ะช่วงนี้ก็เงียบแล้วค่ะ
ก่อน ประมาณ
เงียบแน่แล้วเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ สาธุเนาะปู่เนาะค่ะ ยิ้มก็ขอแนวทางเนาะค่ะ จากปู่ลี
ยิ้มจุดไหนได้ครับเด้อครับรอแป๊บนึง ครับโอ้คุณมาคุณละหมากลากไม้ปูครับกระเพียบที่แตงโม
ค่ะ
ครับเฮาสาธุสาธุไปนำกัน ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณครับทุกๆท่านด้วยครับเด้อที่เสียสละเวลาอันมีค่านะครับเขามากดไลค์กดแชร์ให้ครับเบิ่งบรรยากาศทางนี้ก่อนแตงโมไว้ทางนี้ครับนี่จะดูสวยงามครับทางนี้เนาะครับเนาะก่อนฝนตกครับอาจจะฟ้าตกเด้อฝนเลยครับ ครับก็ขอให้ FC เพิ่นได้เบิ่ง เลขเสียงไทยครับเลขธูปเสี่ยงทายเนาะครับที่แอดยิมจุด
ค่ะก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะค่ะเป็นแค่แนวทางค่ะให้พี่น้องเราค่ะ
ค่าน้ำมูกน้ำมันครับเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับผม
พิจารณาเบิ่งเอาค่ะ
ครับสำหรับความฝันเนาะครับความฝันก็รออีกจักหน่อยครับให้ยิ้มฝันก่อนครับคันยิ้มฝันแล้วยิ้มสิมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังดอกแต่ว่าฝันแม่นบ่แม่นก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆครับเพราะว่ามันก็เป็นแค่ความฝันเนาะครับเพราะว่าความฝันมันก็มีเข้ามีหลุดละแตงโมครับผม
ค่ะ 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 ฝันดีก็มาปันแนวทางค่ะแบ่งปันกันค่ะ
ครับ ครับกันเมื่อกี้นี่แอดยิมก็ได้กินไอ้นั่นเด้ไอ้ยำลอตเตอรี่แล้ว แตงโม ครับ เพราะว่า ยำ1617นะ
ค่ะ
ครับครับผม ครับกินก่อนเลย ครับผมสวัสดีครับสวัสดี FC สายบุญนะครับที่ทักทายมาหรือว่า FC ทุกๆท่านนะครับเนาะครับผม ครับพูดนะครับประตูโค้งโอ้ย โบสถ์ยังสวยงามเนาะแตงโมแต่ทายไปไกลมันบ่
แม่นค่ะ
ครับสวยงามครับบรรยากาศกับฟ้าครึมๆพร้อมครับผมนะครับ มีฟ้าเนาะครับเนาะเดี๋ยวรอจักหน่อยนะครับเด้อครับให้ปูเร่งให้ครับ
อืม
ครับปูให้ปูเฝ้าเขียนให้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับที่กดไลค์กดแชร์เข้ามาครับช่วงค่ำๆแรงๆครับของวันที่3มิถุนายนพ.ศ. 2567ครับเบื้องบรรยากาศพระมหาเจดีย์คนแตงโมครับทั้งพี่ครับทั้งพี่ครับบ่เหลี่ยมมันได้เนาะครับพอเห็นอยู่ครับมันบ่แดดมันก็ถ่ายได้อยู่ ครับคันมันแดดมันถ่ายบ่ได้ครับเพราะว่าถ่ายไปแป๊บนึงก็ตัดออกแม่แตงโม ครับนี่นะครับเด้อครับเห็น ยอดชัดเนาะแตงโมเนาะ ครับ ด้านข้างก็สาบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแตงโมครับผมมีบันไดขึ้น1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ขั้นแตงโม
เก้าขัน
ครับบันได9ขั้นครับผมเจดีย์19ยอด ครับพระมหาเจดีย์19ยอดนะครับเนาะ ครับ อย่างสวยงาม
FC ท่านใดเข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วเนาะค่ะก็ให้เป็นแค่แนวทางค่ะ
ครับผม
ค่ะบ่ได้ชักชวนให้เล่นการพนันค่ะ
ครับผม ครับเบิ่งเป็นแค่การบันเทิงครับครับเบิ่งเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับแอดยิมก็บ่ผิดเว้าลงบ่ผิดไปจังซี่ล่ะครับผมเว้าบ่ลงโป่งเปียงไปเนาะครับเนาะเว้าผิดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อครับคัน
การจุด ค่ะการจุดธูป ค่ะการจุดธูปก็เป็นแค่แนวทางค่ะ ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อทักทายมาครับเพราะว่าแดดมันบดอยู่ครับผมพอเว้าได้นำอยู่ ครับ
ก้าวมาอีกครั้งยิ้มงวดนี้ค่ะสาธุค่ะ
ครับสาธุสาธุครับผม ครับคิดฮอดก็อดเอาเด้อครับเด้อคิดฮอดก็อดเอาครับผม ครับบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศวัดบรรยากาศไอ้
ค่ะสำหรับแนวค่ะแนวทางเราก็เอาเลขธูปนี่แหละค่ะเป็นแค่แนวทางค่ะ
วัดป่าบ้านมืดไปก่อน ครับ
ก็รออีกจักหน่อยค่ะ
ครับเอาเป็น ผู้ใดจะไปกินข้าวแลงนะครับก็จะจัดได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม ครับช่วง 2 ทุ่มกว่าๆ
ยิ้ม ค่ะซ้ำปาฏิหาริย์อีหลีเนาะค่ะช่วงที่ยิ้มมากล่าวปูรี่ค่ะยิ้ม
ครับผม
ล่มมาวือเลย
ลมมาบ่ทั้งสิทั้งลมทั้งฝนยางแห้งเติบดีเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ได้แกล้งออกแล้ว
ครับผม โอ้ฟ้าแจ้งแล้วบ่ครับครับผม
แม่นค่ะ
โอ้บรรยากาศเนาะครับครับหญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วเด้แตงโม
ค่ะ
พูดนะครับ หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้ว ครับ ด้านหลังครับนี่ด้านหลังแต่ว่าอยู่ด้านหลังไอ้แดนนรกกับด้านหลังเอาปู่เวท ครับผมแต่ว่าอยู่ด้านหน้าของพระมหาเจดีย์ นะครับเนาะครับผม สาธุสา FC ผ่านไปผ่านมาครับก็อยากแวะมาครับแต่ว่าบางเทื่อเฮาก็ซื้อธูปเข้ามานำ
ค่ะ
ครับเพราะว่าธูปเอามันไว้หลายบ่ได้เพราะว่ามันหน้าฝนมันสิเปียก
ค่ะ
ครับเฮาก็เอาถือธูปติดไม้ติดมือมานำ
ค่ะ
ครับถ้าเพื่อสิมาสักการะกราบไหว้องค์ปู่เวสสุวรรณ
ค่ะผ่านไปผ่านมาถ้าลืมก็มาขอพรซื่อๆก็ได้ค่ะ
ก็ ครับมาขอพรซื้อก็ได้เห็นบ่ครับครับขอซื้อได้ซื้อเด้
ค่ะ
ครับผม
<laughs> ได้คือเก่าละยิ้ม
ครับผม <laughs> ครับ
<laughs>
อ้าวกำลังมาด้วยแตงโม
ตัวใดมาแล้ว
ครับหามาแล้วครับหามาแล้ว
ค่ะจดไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ครับหา ครับหามาแล้ว FC หามาแล้วครับ
ค่ะจดเอาเนาะค่ะเพื่อเป็นแนวทางค่ะ
ครับหามาแล้ว ครับอ่ะอวยไปมันแดดแล้วอวยไปหาบ้านเลขที่57กัน970นี่แหละ ครับอย่ายิ้มพาอวยไปหา970เนาะครับเนาะบ้านเลขที่ปูรีเฮา ครับผม
ค่ะเดี๋ยวจะตั้งกล้องให้ต่ำๆก็ได้ค่ะ
ครับผมนะ FC อย่าฝ่าวินนะครับเด้อ500กว่าท่านเนาะครับที่เขากดไลค์กดแชร์เข้ามา ครับกดเข้ามาแล้วสุขๆมันๆเด้อ ครับมื้อแลงเลยก๋วยเตี๋ยวถ้วยใหญ่ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับที่เสียสละเวลามีค่าเนาะครับเขามากดไลค์กดแชร์ให้เขามารับชมครับผมเฮากับเบิ่งบรรยากาศครับไปกับยิ้มเนาะครับเนาะกับแตงโม ครับบรรยากาศอยู่วัดปู่เททองหรือว่าวัดป่าบันเมิดครับผม ครับเนี่ยครับเดี๋ยวกระนิ่งนะครับเด้อ ครับ ครับสวัสดีทุกผู้
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีทุกผู้ทุกคนค่ะ
ครับกล้องนิ่งนะครับจะฟาวิน
<laughs>
นี่ครับห้ามาแล้วครับห้ามาแล้ว ครับห้ามาแล้วนะครับเด้อ ครับห้ามาแล้ว ครับก็รอรุ่นอีกตัวหนึ่ง ครับ กำลังเร่ง
ติดปะ
บอกครับ ครับห้ามาแล้วครับ ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งสงสัยเป็นหนึ่งอยู่แตงโม กำลังพีบีมา ครับยุ่งกันหลายหลายครับยุ่งกันหลายหลาย
อืม
ครับกัดยิ้มโปไปแล้ว ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับให้สุกๆมันๆ ครับ หาอย่างสวยงาม หนึ่งกำลังตามหลังมาแตงโม ครับหนึ่งกำลังโผล่หัวออกมา ครับหนึ่งกำลังโผล่หัวออกมาครับผม ครับแต่ว่าจุดจุบันเลขที่970ครับจุดจุบันเลขที่970ครับ ครับยุ่งกระไรพอยุ่งครับอดตบไม่ได้หรอก ครับสาธุสาธุครับ ครับผม ครับ อันนี้เป็น ครับ อันนี้เป็นเลขทูปหน้า ศาลปุรีนะครับเนาะครับผม ครับบ้านเลขที่970คือเก่าครับสาธุสาธุนะครับเด้อครับหนึ่งโพไว้มาอย่างสวยงามแตงโม ครับหนึ่งโพมาแล้วครับ ครับ ครับFC ที่อยู่ทางไกลเนาะครับจะขอพรปุรีครับก็ขอผ่านทางนี้ก็ได้
ค่ะ
ครับอธิษฐานเอาเลยครับผม
ค่ะขอให้ปู่เขียนให้แม่นๆค่ะ
ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนครับที่กดไลค์กดแชร์เข้ามาเนาะครับเนาะ ครับโอ้หนึ่งอย่างสวยงามแตงโมครับ5กับ1มาแล้วครับ5กับ1มาแล้วครับเป็นแค่แนวทางเลยครับเด้อครับผม
ค่ะเบิ่งแนวทางข้างหลังด้วยยิ้ม
ครับฮะ
แนวทางข้างหลัง
โอ้ ครับ
<chuckles>
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับFC ทุกท่านนะครับเด้อครับ
ค่ะ ชัดเจนบ่น้อค่ะสำหรับ FC ที่กำลังรับชมเนาะค่ะ
ครับทักมาบอกได้นะครับเด้อชัดเจนดีป่ะครับเพราะว่าไป
ค่ะ ค่ะถ้าบ่ชัดเจนจะขยับลงไปข้างล่างให้อีกก็ได้ค่ะ
บรรยาก ครับฟ้ามันครึ้ม
ค่ะ
ครับบางเทือมันสัญญาณกะบ่ชัดเจนประการใด
ค่ะคอมเมนต์มาได้เนาะค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะสาธุค่ะ
FC รุ่นให้เป็น517ว่าซั่นว่าครับสาธุสาธุครับผม
<chuckles> ค่ะ
<laughs> ครับอันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับเด้อครับใส่วิจารณญาณในการรับชม ครับ เบิ่งเป็นการบันเทิงหรือว่าเบิ่งเป็นการแนวทาง
ชัดเจนขอบคุณมากค่ะคุณอรทัยปุญญราชค่ะ
ครับผม ครับขอขอบคุณขอบคุณ FC สายไอ้ทุกๆท่านเนาะครับเนาะครับที่ลงคลิปได้ไปครับกรุณาครับเขามากดไลค์กดแชร์ให้เขามาเบิ่งให้มาชมให้
ค่ะ ค่ะสำหรับ FC ที่คอมเมนต์มาเนาะก็นี่ล่ะค่ะกำลังขอพรจากปู่ลีอยู่ค่ะเราก็พินิจพิจารณาเบิ่งกับข้าวแลงเนาะค่ะ
ครับ ครับ FC บางท่านก็รุ่นให้เป็น915ไปด้วยอ่ะครับ
ค่ะ <chuckles>
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็โดยแรงอธิษฐานเนาะค่ะ FC อยู่ทางบ้านก็อธิษฐานช่วยกันเนาะค่ะขอพรจากปู่ลีเราค่ะ หากับข้าวมื้อแลงให้มันมานค่ะให้ได้ กินข้าวแซ่บๆค่ะ51ค่ะ
ครับโอ้อาหารหนึ่งมาอย่างสวยงามแล้วครับรุ่นกันครับ
ค่ะ FC น้องไอซ์เราเป็นจั่งใดน้อค่ะชัดเจนบ่ค่ะสำหรับ
ครับผม
FC ของน้องไอซ์เราค่ะ
ครับ
ค่ะ
โผล่มาอีกแล้วครับ
ค่ะคุณสุขใจค่ะแสดงว่าชัดเจนอยู่เนาะค่ะว่า51ว่าซั่นยิ้มค่ะ
ตัว ครับตัวที่สามมารุ่นกันครับหัวแหลมๆเหมือนกันแหละครับ
<chuckles>
ครับหัวแหลมๆ
ค่ะ
ครับแต่ว่ามาจุดอยู่บ้านเลขที่970ในแตงโม
ค่ะ แตงโมก็ลุ้นคือกันล่ะค่ะ
970ครับ
เทิงลุ้นเทิงยุงกัด
ครับทั้งรุ่นทั้งยุ่งกัดเนาะ
<chuckles> ค่ะ
ยุ่งกระไรครับช่วงค่ำๆแรงๆช่วงไม่หนาฝนแตงโมยุ่งหลายครับ
ค่ะ
ครับช่วงนี้มันหนาฝนยุ่งกระไร
ค่ะมันเดือนนี้ก็มิถุนาแล้วเนาะค่ะ FC ท่านใดค่ะ
ครับ
ได้กล้า
โอ้บ่ซีกับหนึ่งเด้อแตงโมเอ้ยครับ
ค่ะ ลงไร่ลงนาเนาะค่ะ หือ หัวพี่วี่อยู่ 4ละยิ้ม
ครับ
กำลังลุ้นค่ะพี่น้อง
ครับมาลุ้นตัวที่3ที่เป็นตัวใดครับFC
<chuckles>
บางท่านก็ลุ้นว่าเป็น1ครับ511บ่ครับยิ้มว่าไม่เป็น4แล้วครับ
<chuckles>
ครับสาธุสาธุนะครับเนาะครับได้เบิ่งแล้วก็
ชัดเจนขอบคุณมากค่ะ FC ของน้องไอเนาะค่ะ
ครับให้สุขๆมันๆเด้อครับเด้อครับผมFC ที่เดินทางมาบ่ได้วัดป่าบ้านมืดเฮาเข้ากับตั้งจิตอธิษฐานครับขอพรอยู่ที่ทำการทำงานหรือว่าอยู่บ้านหรือต่างจังหวัดก็ได้หรือว่าต่างประเทศก็ได้เนาะครับเนาะครับผม
ค่ะ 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 ยิ้มกับแตงโมก็ค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะให้พี่น้อง
ครับ
FC เราทางไกลเนาะค่ะ
ครับ514ครับบ่ต้องมากมายครับผม 514นะครับเนาะครับผมอย่างมีแต่ตัวสวยงามเลยครับ514แหละครับเดี๋ยวแอดยิมสีไทยให้มันสุดเลยเพราะว่าฝนบ่ตกดอก
<chuckles> ค่ะ
ครับผม
แค่ปู่ทักทายเนาะค่ะ ยิ้ม <chuckles>
ครับครับ <laughs> ครับมาที่แรกก็ล่มสีแห้งจักหน่อยครับจุดเทียนก็บ่ได้ครับ ครับกำลัง เร่งให้เลย จวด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 เลย
ค่ะ
ครับผม ครับตั้งจิตอธิษฐานเอาละครับเด้อครับให้สุขๆมันๆครับมื้อแลง ครับที่ท่านใดจะไปสั่งกับข้าวกับน้ำ
ค่ะ
ครับผม ครับเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะ
ครับเฮงๆนำกันครับเฮงๆสุขๆมันๆนำกันนะครับเด้อครับ ครับโอ้มาแล้วครับอย่างสวยงามนะครับ514นะครับเด้อครับ 514ครับอันนี้เป็นแค่เพียงแนวทาง
ค่ะ 514 ค่ะ ค่ะ
ครับใส่วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะ
ครับ FC ท่านใดสิไปสั่งกับข้าวกับน้ำช่วง สองทุ่มครึ่ง นะแตงโมเนาะหรือว่าก้อนนั้นก็ได้ทานบ่ทัน
ค่ะ แม่น <chuckles>
ครับ <laughs> ครับห้างเทียกับบ่ทันเด้
ค่ะ
ครับเพราะว่าลูกค้าหลาย
ค่ะ
ต้องสั่งจองตะเวน
ค่ะ
ครับผม ครับ514ละแตงโมชัดเจนเลยแล้วครับผม
ค่ะ ชัดแล้วเนาะค่ะ FC ทางบ้านเราค่ะ
ครับชัดเจนนะครับ ชัดดีไหมครับ
ค่ะ
ครับผม ครับขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องFC ทุกท่านด้วยครับเด้อครับที่
ค่ะทุกๆท่านเนาะค่ะ สละเวลาค่ะ
กดไลค์ ครับที่เสียสละเวลามีค่าครับก็มากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเบิ่งให้
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ครับแอดยิมสิตั้งกล้องให้ขอพรจากปูรี่นะครับอันนี้ครับ
ค่ะ ชัดเจนแล้วเนาะค่ะ 514 ค่ะ
ครับชัดเจนนะครับ 514ครับผมนี่เป็น ศาลปูรี่เฮาครับแตงโมตั้งยังมาจังน้อยครับให้ FC เพิ่นตั้งจิตอธิษฐานครับขอพร
มื้อแลงเนาะค่ะ ให้มื้อแลงให้มันหมานค่ะ
ครับ ครับ ให้มันมานํกันครับอธิษฐานด้วยครับเด้อนี่ครับ ครับแม่นเฮามาบ่ได้แต่ว่าเฮาก็ตั้งจิตอธิษฐานเอาขอพรเอาครับผม ครับ ครับในบ้านเลขที่ท่านผู้ใดสิมาก็อย่าลืม970ครับบ้านเลขที่ปูรี่
ค่ะ
ครับผม970นะครับเนาะ
ค่ะเป็นปลาปลื้มเนาะค่ะบ่ว่ายิ้มกับแตงโมกับน้องไอจะลงคลิปได้ค่ะคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายก็ยังกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องเรา
ครับ
มาเป็นตลอดเนาะค่ะ
ครับผม
ขอบคุญขอบคุณค่ะ
ครับให้สุขๆมันๆเด้อครับเด้อครับความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีครับแนวใดดีๆครับก็ขอให้เขามาชีวิตเนาะแตงโมเนาะครับเงินทองหลั่งไหลเข้ามารัวๆๆๆๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับเป็นแต่สะอ่อนครับเพราะว่า FC ไอ้ที่ทำการทำงาน
ค่ะ
ครับก็ขอให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองทุกประการครับผม ครับ ครับสวัสดีครับโอ้ครับผม ยังนี่ครับนี่แอดยิมมันตัวน้อยพอแอดยิมเป็นไม่โอ้ครับครับคิดฮอดก็อดเอาครับผมครับผม
<chuckles>
ครับ
ครับชัดเจนครับขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะเนาะค่ะ FC ของแตงโม
อันนี้ครับเบิ้งบ้านเลขที่ไปก่อนครับเบิ้งบ้านเลขที่ครับผม ครับ
FC ของน้องไอค่ะ
ครับอ่ะมันก็โดนพอสมควรแล้วเนาะฝนสิตกกับแตงโมครับแอดยิมแอดไอแอดแตงโมสิขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก็ขอ
ค่ะ
FC สายบุญFC ทุกๆท่าน
ค่ะ
ครับสุกๆมันๆครับลำๆเรื่อยๆไปน้ำกัน
ค่ะ
สุกๆมันๆกินข้าวแรงแซ่บๆเด้อมื้อแลง
ค่ะ
ครับพ้อกันอีกเทื่อนึงพุละ กันย่าม <laughs> คือพ่ออีกแตงโมเนาะแต่ว่าแอดยิมสิฟ้าไปสร้างกับข้าวกับน้ำก่อนสิบ่ทัน
ค่ะ ค่ะ
ครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องกราบขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ